ค่ะน้องเราค่ะ วันนี้นะคะเรามา ให้อาหารปลานะคะตอนนั้นนะคะเราพวกคนมาให้แล้วนะคะตอนนั้นนะคะพี่ๆนะคะ ตอนเด็กนะคะ ตอนนี้ พี่โตแล้วนะคะพี่5 ขวบนะคะคนนู้น7 ขวบนะคะ
วันนี้น้ำขึ้นสูงมากเลยค่ะ
โอ้
อีกนิดเดียวก็จะถึงฟุตบาทแล้วค่ะ
เอ้ยเอาเข้าไป เอาก็ดังมาก
ไปก่อนนะคะ
เอาเนี้ยค่ะ เอาไหน เตรียมพร้อมลุยได้เลยค่ะ
หายนะใช่ไหมดู ฟังนี้ไปคนเดียวนะ
เอาราคาถังละเท่าไหร่คะ
อ่ะ
ราคาถัง
อันนี้นะคะเป็นราคาถังทุกอย่างนะคะ
อาหารปลาขนมปังอะค่ะ
10 บาทนะคะ จะมีถังใหญ่นะคะ20 บาทนะคะ แต่พี่ๆนะคะเลือกเป็น10 บาทนะคะเพราะมันถูกแล้วก็กินง่ายแล้วก็เยอะนะคะ
เลยค่ะ หมดไปกี่ร้อยแล้วคะ ถังละ10 บาท
ไม่รู้นะคะ คนที่เสียตังค์ให้ดูสมหน้าค่ะ คนนี้นะคะ คนนี้นะคะ กับคนนี้นะคะ คนนี้นะคะ ระวังนะคะ แต่พี่ๆต้องหลบก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะโดนสาดน้ำเหมือนจะลอกตะกี้นะคะ
โอ้ปลาเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ดูปลาดูปลาดูปลาเกยตื้นปลาเกยตื้น
มันเราบ้าเลย้
โอ
บ้านะ
โอ้
เฮ้ย
ติดร้องเหรอ
นี่พี่ตังกำลังจะป้อนปลานะคะ ป้อนปลาใกล้ๆเลยค่ะให้มาถึงปลาใกล้
เอาจะมาฝั่งนี้สิ
นะ เดี๋ยวดึงเนี้ยตรงนี้เลยนะ
โอ้ ตัวใหญ่มากนะคะทุกคน
ดูมันกลับ
ระวังนะคะ พี่ตังจับเหล็กไว้
กลัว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 
ไปตัวนั้นดู
ไม่งั้นจะตกไปอยู่กับปลานะคะ ถึงคิวน้องนับดาว น้องนับดาวก็แอบจ้องจ้องแต่ไม่กล้า
กลัว
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
เอาพี่ตังดูนะ พี่ตังดูการโยนอาหารในปลาของแม่นะ เห็นไหม
เอาไหมคะของ นะคะ ไปว่างนะคะ
ไม่ต้องหนีเลยคะ
สำหรับคลิปนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ อาโยน